เรื่องเล่าลี้ลับ ตำนานความเชื่อ 10 ข้อห้าม ความเชื่อโบราณ ห้ามเหยียบธรณีประตู หลายคนคงเคยได้ยินผู้หลักผู้ใหญ่ สั่งห้ามไม่ให้เราเหยียบธรณีประตู เวลาเดินเข้าออก เพราะมีการบอกเล่า90กันมาว่า ที่ธรณีประตู มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ปกปักรักษาอยู่ หากจะเดินผ่านต้องก้าวข้ามให้พ้นทุกครั้ง ซึ่งจริงๆแล้วเป็นกลอุบายอย่างหนึ่ง ไว้ป้องกันอุบัติเหตุ เนื่องจากบ้านไทยสมัยโบราณ อยู่ใกล้แม่น้ำลำคลอง จึงต้องทำธรณีประตูสูงๆ เอาไว้ดักฝน และน้ำไม่ให้พัดเข้ามาในบ้าน และป้องกันลูกเด็กเด็กแดง คลานเล่นจนตกลงไปในน้ำนั่นเอง ห้ามกวาดบ้านตอนกลางคืน ความเชื่อโบราณที่เล่าต่อๆกันมาว่า การกวาดบ้านตอนกลางคืน จะเป็นการกวาดเงินกวาดทองออกไปจากบ้าน ซึ่งแท้จริงแล้ว บ้านสมัยก่อนนั้น ยังไม่มีไฟฟ้าใช้ อีกทั้งบ้านสมัยก่อนส่วนใหญ่ เป็นบ้านไม้ยกพื้นสูง และพื้นบ้านก็ปูด้วยไม้ ทำให้มีร่องเล็กๆ ระหว่างรอยต่อ หากกวาดบ้านตอนกลางคืน ก็อาจจะเผลอกวาดของชิ้นเล็กๆ ตกลงไปใต้ถุนบ้าน และหาไม่เจอ เพราะของไปกองรวมกับขยะนั่นเอง ห้ามตากผ้าข้ามคืน ว่ากันว่าที่คนโบราณไม่ให้ตากผ้าข้ามคืน เพราะเชื่อว่ากระสือจะเอาไปเช็ดปาก โดยจริงๆแล้ว การห้ามตากผ้าข้ามคืน เป็นวิธีการถนอมเสื้อผ้า เนื่องจากหากตากผ้าตอนกลางคืนนั้น นอกจากจะเสี่ยงต่อการโดนขโมยแล้ว ก็อาจทำให้เสื้อผ้าที่เพิ่งซักเสร็จ เปียกฝนหรือเปียกน้ำค้าง ที่สำคัญอาจจะมีสัตว์หรือแมลงมีพิษ มาเกาะตามเสื้อผ้า ซึ่งอาจทำให้เกิดอันตราย เมื่อคนในบ้านนำเสื้อมาสวมใส่ด้วย ห้ามรับมีดตอนกลางคืน ความเชื่อเกี่ยวกับการทำครัว ซึ่งบอกเล่ากันว่า ในของมีคมเกือบทุกอย่าง มักจะมีวิญญาณสถิตอยู่ เพราะฉะนั้นไม่ควรนำมีดออกมาเล่น เพราะจะโดนผีผลัก ซึ่งจริงๆ สาเหตุหลักของการห้ามรับมีดตอนกลางคืน เนื่องจากตอนกลางคืนมีแสงสว่างน้อย ทำให้มองเห็นไม่ชัด อาจเกิดมีดบาดได้ ส่วนตอนเล่นจะทำให้เราไม่ค่อยระวังตัว จนอาจทำให้หกล้ม และเผลอโดนมีดแทงนั่นเอง ห้ามทำครัวสกปรก คนโบราณมีความเชื่อว่า ห้ามปล่อยให้ห้องครัวสกปรกเด็ดขาด เพราะจะทำให้อับโชค ซึ่งความจริงแล้ว หากปล่อยปละละเลย ทำให้ห้องครัวสกปรก ก็จะทำให้มีเชื้อโรคหลายชนิด สะสมปนไปกับอาหาร และทำให้คนในบ้านเกิดอาการเจ็บป่วยขึ้น ห้ามนั่งบนบันได อีกหนึ่งความเชื่อที่หลายคนคงเคยโดนผู้ใหญ่เตือน เวลาที่นั่งเล่นบนบันได ผ่านการบอกต่อกันมา หากนั่งบนบันไดจะทำให้คนในบ้านเจอเรื่องร้ายหรือมีความทุกข์ เบื้องหลังกลอุบายนี้ก็มีไว้เพื่อเตือนไม่ให้เด็กๆ นั่งบนบันได เพราะกีดขวางทางเดินของคนอื่น และอาจทำให้คนที่เดินสวนไปมา สะดุดหกล้มตกบันไดได้ เนื่องจากบันไดบ้านสมัยโบราณ อยู่นอกบ้าน และมีราวจับเพียงด้านเดียว หรือบางบ้านก็ไม่มีราวจับเลยนั่นเอง ห้ามเดินข้ามขั้นบันได เพราะว่ากันว่า หากเดินข้ามขั้นบันได จะทำให้ทำมาหากินลำบาก ค้าขายไม่ขึ้น ทำอะไรก็ไม่สำเร็จ ซึ่งจริงๆแล้ว ความเชื่อนี้ไม่ได้แค่เอาไว้เตือนเท่านั้น แต่เป็นคำสอนที่แฝงคติไว้ด้วยว่า ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม ควรทำค่อยเป็นค่อยไป ไม่ทำเกินความสามารถ และเป็นการสอนให้รู้จักคิด ทำเป็นขั้นเป็นตอน ไม่ทำอะไรข้ามขั้นตอน เหมือนกับการเดินขึ้นลงบันได ให้ก้าวทีละขั้น เพราะหากก้าวข้ามก็อาจพลาดตกลงมา ห้ามนอนหันหัวไปทางทิศตะวันตก เดิมมีความเชื่อกันว่า ห้ามนอนหันหัวไปทางทิศตะวันตก เนื่องจากเป็นทิศของคนตาย จะทำให้ฝันร้ายและหลับไม่สนิท ซึ่งจริงๆแล้ว ปกติผนังฝั่งทิศตะวันตก จะเป็นฝั่งที่รับแสงแดดตอนบ่าย จึงเก็บความร้อนไว้เต็มๆ เมื่อตกกลางคืน ผนังก็จะคลายความร้อนออกมา หากหันหัวเตียงเข้าหาผนังบ้านด้านทิศตะวันตก ก็จะทำให้นอนไม่หลับ เพราะรู้สึกไม่สบายตัวนั่นเอง ห้ามปลูกต้นไม้ที่มาจากวัด เพราะว่ากันว่า การนำต้นไม้ที่เคยปลูกในวัด มาปลูกต่อที่บ้าน เป็นเรื่องไม่ดี เนื่องจากต้นไม้ในวัด ถือเป็นของสูง หากใครนำมาปลูกที่บ้าน อาจจะทำให้ชีวิตตกอับ ซึ่งจริงๆแล้ว การเคลื่อนย้ายต้นไม้ค่อนข้างยุ่งยาก และอาจทำให้รากต้นไม้เกิดความเสียหายได้ คนส่วนใหญ่จึงไม่ค่อยนิยมนำต้นไม้จากวัดมาปลูกกันที่บ้าน อีกทั้งยังเป็นกลอุบายเตือนใจอย่างหนึ่ง ว่าเราไม่ควรนำของส่วนรวมมาเป็นของตัวเองอีกด้วย ห้ามปลูกต้นลั่นทมในบ้าน เนื่องจากชื่อของต้นลั่นทม ก็ยังออกเสียงคล้ายกับคำว่าระทม ที่แปลว่าความทุกข์ เลยเชื่อกันว่า หากบ้านไหนปลูกต้นลั่นทม ก็จะนำสิ่งไม่ดีมาให้ตามชื่อ ซึ่งแท้จริงแล้ว ลั่นทมเป็นต้นไม้ที่มียาง ที่เป็นพิษ และมักจะมีบุ้งมาอาศัยอยู่มาก หากปลูกไว้ในบ้าน อาจเป็นอันตรายได้ แต่ในปัจจุบัน ต้นไม้ชนิดนี้ มีการนำมาจัดสวนกันอย่างแพร่หลาย และมีการเปลี่ยนชื่อเป็นลีลาวดีแล้ว